Oh my god บอกเลยว่าไม่คิดว่าจะมีสิ่งนี้ค่ะทุกคน ปากอวบอิ่มขึ้นมาก ไม่ต้องโดนเข็มให้เจ็บจี๊ด นี่เหตุเกิดจากลิปตัวนี้ค่ะทุกคน KAYA chili lips อีกชื่อขอเรียกว่าลิปพริกละกัน แต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่ลิปสีหรือลิปบำรุงปากเท่านั้น เป็นลิปที่ทาแล้วทำให้ปากบวมเจ่ออวบอิ่มขึ้นมาทันที
ทุกคน
ดูนี่คือก่อนทดลองใช้จะเห็นได้เลยว่าปากแห้งและปากลอกมากๆริมฝีปากไม่น่าจุบเลยแม่
บวกกับ
เริ่มเลยนะหลังจากที่ได้ลองลิปพริกตัวนี้จะมีอาการร้อนเผ็ดๆนิดหน่อย แต่อาการร้อนเนี่ยเกิดจากการที่มีสารสกัดจากพริกแดงช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นที่บริเวณริมฝีปากแล้วทุกคนดูคือริมฝีปากมันเริ่มอวบอิ่มขึ้นแล้วอะดูฉ่ำมากๆ
แล้ว
คือตกใจมากแม่คือไม่คิดว่าใช้แล้วมันจะแบบอวบอิ่มทันตาเห็นแบบนี้อะบอกเลยนะจุดๆนี้บอกลาฟิลเลอร์ปากไปแล้วจ้ะหน้านี้ที่มีปัญหาปากแห้งปากลอกนี้รู้สึกว่าปากนุ่มชุ่มชื่นมากๆ
ตอน
แต่ต้องบอกเลยผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวปากของแต่ละบุคคลนะคะส่วนตัวเนี่ยโดนใจมากปากใสฝอได้แบบไม่ต้องเจ็บในงบหลักร้อยแนะนำให้ลองจ้ะแม่
แต่ แนะ